ไอหมีลบไอหมีลบเบรกเลยโอ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทันไหม ทันไหมลูกเบรกให้ทันเบรกให้ทัน โอ้ยเรือเร็วครับเรือเร็ว
อ้าว
แล้วครับ
ครับ
น้ำตื้นน้ำตื้นเกาะเรือไว้ก่อน
ครับขออนุญาต
เฮา เทียบทุนแล้ว
แดงใครล่ะ
พรวิชิตเทพองค์อิน
มาจากไหน นั่นคือสิงห์ร้ายจาก
จาก พิษณุโลก
วัดถ้ำม่วง อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกบวกกับ กาฬสินธุ์เรือดีเสียช้าง
เสียช้างเจเมครับนิติพงษ์โทนาพันธ์หรือว่าเสียช้างจากกาฬสินธุ์หลวงพ่อดำลือเรื่องเมืองฟ้าแดดสงยางโปงลางล้ำเลิศนั่นเองครับพี่น้อง
สั่งลุย เจอเรือดี
หรือว่าไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำ
เจอเรือดีวัดดงชะพูในนามพรวิพัฒน์พระครูวิพัฒน์ธรรมโสภิตรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อเชื่อม วัดดงชะพลู
ผู้ควบคุ
วันนี้ใช้ทีมงาน
มทีมก็คือคุณบัวหลวงปานลักษณ์
แต่วันนี้ใช้บริการทีมงานกว่า8เหล่าทัพครับ ออกมาแล้ว
มาและคู่ที่สองของรายการในวันนี้พ่อแม่พี่น้องชาวหัวดงบอกไปจุดบ่อยนั้นเหลือมาเป็นฟองฝอยฟอดกระจุยกระจายดูที่ว่าพรวิชิตเทพองค์อินล่องน้ำสีแดงฝั่งโน้นตีตกไปเอาฝั่งแต่ว่ากลับมาตรงลู่ตรงทางพรวิพัฒน์วัดดงจะพูจังหวัดพิจิตรเที่ยวนี้จะบดจะบี้จะขยี้ได้ไหมผ่านทุกที่แม่ต่างคนต่างวัดน้ำเป็นฟองฝอยฟอดกระจุยและกระจาย
กระจุยกระจายใส่กันบุญตรบกบตลาดมาเลยล่องน้ำสีแดงในนามเทนวิจิตรพรวิจิตรเทพงอินเดินครับเรือพรวิวัฒน์หลวงพ่อเจิมตามสายตาเริ่มจะนำมาเล็กน้อยในนามพรวิจิตรพรวิจิตรเราหลวงพรวิวัฒน์เสียท้ายหลบไปหลบไปไอหมีหลบไอหมีหลบเบรกเลยโอ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทันไหม ทันไหมลูกเบรกให้ทันเบรกให้ทัน โอ้ยเรือเร็วครับเรือเร็ว
อ้าว
แล้วครับ
ครับ
น้ำตื้นน้ำตื้นเกาะเรือไว้เกาะเรือไว้
ครับขออนุญาต
สีแดงพายไปไม่เป็นไรครับพายไปสีแดง
ขออนุญาต ขออนุญาตเร็วๆเลยครับ
เรือเร็วครับขออนุญาตไม่ต้องทิ้งเรือนะลูกนะ อย่าคิดว่าใกล้นะลูกอย่าคิดว่าใกล้ เกาะเรือไว้ก่อนลูกเกาะเรือไว้ก่อน
อ๋อเร็วๆอยู่ตรงนั้นพอดีเลยครับ
อ๋อเรือเร็วอยู่ตรงนั้น
เรือเร็วอยู่ตรงนั้นพอดี
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้ว อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับไม่เป็นไรครับ
พรวิพัฒน์ถอยหลังไปช่วยหน่อยได้ไหมขอบคุณมากครับ สุดยอดไม่เป็นไรครับถือว่าในท้ายที่ดูความปลอดภัยของนักกีฬา ครับสีแดงเข้าเส้นชัยไปเลยครับไม่เป็นไรครับ
ถือว่าใกล้ นะครับตรงนั้นถือว่าใกล้เขาเรียกว่าเรือเร็วพอดีไม่เป็นไรครับช่วยกันครับ พลาดกันได้ในช่วงที่ กำลังทำการแข่งขัน เนื่องด้วยเป็นความกดดันและความเร็วความแรงครับของเรือ
พรวิพัฒน์
ซึ่งกำลัง พุ่งมาข้างหน้าครับทำให้ทีมเรือแม่สร้อยทองตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางทำให้น้ำเข้าเรือเป็นบางพื้นที่ทำให้เรือล่มครับ
ครับ
กิ้งเป็นหย่อมๆครับและนี่เป็นที่มาของคำว่า
ว่า
พุ่งเหลาครับ
ไม่ไหวอะ
ไอ้หนูที่แม่สร้อยทองตกใจรู้ไหมหมวดบุญเลิศเพราะว่าแม่สร้อยทองหมวดไพโรจน์เป็นเรือบางกระทุ่มไอ้บางระกำ
ว่า อ๋อ บางละกรรม
เป็นเรือบันดอนตกใจง่ายครับ
อ๋อ เรือที่เข้าเส้นชัยไปตะกี้ก็เรือพรวิชิตเทพองค์อินเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
เรือสอบตบัวหลวง
นะครับ
เรือสอตบัวหลวงนี่เรืออันธพาล
ครับ คู่ต่อไปเลยครับ
ครับคู่ต่อไป พันแสงครับจะพายกับพญาชวันสิงห์ลีโอ1ครับ